หก สายพันธุ์แมวที่ได้รับความนิยม ต่อไปนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแมวสายพันธุ์ที่กล่าวถึง เมน คูน เป็นที่รู้จักจากขนาดที่ใหญ่และหูกระจุก พวกมันมีธรรมชาติที่เป็นมิตรและเข้ากับคนง่ายและมักถูกเรียกว่า ยักษ์ผู้อ่อนโยน ในโลกของแมว สยาม แมวสยามเป็นที่รู้จักจากดวงตา สีฟ้า ที่โดดเด่น ขนสั้น และจุดสีที่โดดเด่น พวกเขามีเสียงร้องสูง ฉลาด และมีบุคลิกขี้เล่นและกระตือรือร้น เปอร์เซีย เปอร์เซียมีขนยาวเหมือนชุดโค้ทที่หรูหรา ใบหน้ากลม และมีท่าทางที่สงบและอ่อนโยน พวกเขาต้องการการดูแลขนเป็นประจำเนื่องจากขนที่หนาและเป็นที่รู้จักจากธรรมชาติที่เชื่องและน่ารัก สกอตติชโฟลด์มีหูพับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้ดูน่ารักและแตกต่าง พวกมันมีนิสัยที่อ่อนหวานและเป็นมิตร และมักจะเข้ากับคนง่ายและปรับตัวได้ เบงกอล เบงกอลมีลักษณะป่าที่โดดเด่นด้วยขนที่คล้ายกับเสือดาว พวกเขาเมตอีความกระตือรือร้น ขี้เล่น และต้องการการกระตุ้นทางร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมาก สฟิงค์เป็นแมวที่ไม่มีขนหรือมีขนน้อยมาก พวกมันเป็นที่รู้จักจากผิวหนังที่เหี่ยวย่น ใบหูที่ใหญ่ และธรรมชาติที่ร่าเริงและซุกซน แม้จะไม่มีขน แต่ก็มักจะถูกอธิบายว่าอบอุ่นและน่ารัก โปรดทราบว่านี่เป็นเพียงคำอธิบายสั้น และแต่ละสายพันธุ์มีลักษณะเฉพาะ ความต้องการการดูแล และนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน การวิจัยและทำความเข้าใจกับความต้องการของสายพันธุ์เฉพาะเป็นสิ่งสำคัญเสมอก่อนที่จะพิจารณารับเลี้ยง พบกันใหม่ในฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง knownow ด้วยนะ